สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเชื่อว่าเด็กๆหลายคนรักกีฬาฟุตบอลแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ยังขาดโอกาสนะคะสโมสรฟุตบอลหนองคายยูธ FC ค่ะเป็นสโมสรที่เดิมนั้นรู้จักกันดีนะคะว่าอยู่ในชื่อของสโมสรฟุตบอลบ้านเด็กโสสะซึ่งเป็นสโมสรที่ให้โอกาสสำหรับเด็กที่รักกีฬาฟุตบอลแต่ขาดโอกาสนะคะ ในการพัฒนา 2 ปีที่ผ่านมามีทิศทางที่น่าสนใจทีเดียวนะคะเด็กๆคว้ารางวัลรวมถึงมีเป้าหมายที่สดใสในการที่จะเป็นนักฟุตบอลอาชีพโดยมีจุดเริ่มต้นเล็กๆจากการเป็นนักฟุตบอลระดับท้องถิ่นค่ะ จากเด็กด้อยโอกาสที่มีใจรักและชอบเล่นกีฬารวมกลุ่มเล่นฟุตบอลตามประสาเด็กประกอบกับผู้ปกครองให้การสนับสนุนส่งเสริมจนเกิดทีมฟุตบอลเยาวชนซึ่งเป็นที่รู้จักในจังหวัดหนองคายเรียกว่าหนองคายยูธ FC นะคะ นายวิชาญคำพินิจผู้อำนวยการหมู่บ้านเด็กโสสะจังหวัดหนองคายเล่าว่าก่อนจะมาเป็นทีมหนองคายยูธ FC ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะโดยทีมได้เริ่มก่อตั้งในปี 2557 ตนและผู้ปกครองหลายคนคุยกันและหลังจากว่าเห็นเด็กเล่นฟุตบอลนะคะแล้วก็มีแววรวมทั้งมีพื้นฐานทักษะในตัว แต่ยังขาดการอุปการะ บ้านโสสะก็เลยมีแนวคิดที่จะชวนเด็กจากในหมู่บ้านใกล้เคียงและเพื่อนๆของเด็กๆที่สนใจรักการเล่นกีฬาสามารถก่อตั้งมาเป็นฟุตบอลได้ในเวลานี้ค่ะ
จริงๆแล้วความเริ่มต้นนะครับเราก็มาจาก หมู่บ้านเด็กโซสะ หนองคายนะครับเราเล่นกันมาก่อนแล้วเด็กเขาเล่นบอลกันนะครับเราก็เลยจัดทีมเข้ามาแข่งขันในระดับ ในชุมชนนะครับ บังเอิญว่าทีมของหมู่บ้านเด็กโซสะเองเด็กๆเขามีจำนวนไม่เพียงพอเราก็ต้องดึงเพื่อนๆของเขามาเล่นด้วยนะครับ
ในปี 2557 นะคะทีมหนองคายยูธ FC นั้นได้เป็นตัวแทนระดับจังหวัดนะคะส่วนปีนี้ทีมก็ได้ฝึกซ้อมอย่างหนักจนได้เป็นตัวแทนในระดับจังหวัดเหมือนกันเข้าร่วมการแข่งขันรายการ Prime Minister ในระดับภาคอีสานตอนบนที่จังหวัดบึงกาฬก่อนจะคว้าอันดับที่ 3 ค่ะ และหนึ่งในนักฟุตบอลในทีมนะคะเด็กชายชนะพลพันวิเศษอายุ 12 ปีค่ะเด็กในการอุปการะของบ้านเด็กโสสะบอกว่ารู้สึกดีใจที่มีเพื่อนเยอะมีการพัฒนาตัวค่ะและก็คาดหวังว่าจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพในอนาคต
ดีก็เพราะมีเพื่อนเยอะนะครับทีมถึงได้ดีครับแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆครับ
ครับแล้วคาดหวังอะไรกับทีมบ้างฮะตรงนี้
ก็คาดหวังว่าจะได้เป็นฟุตบอลอาชีพครับ และ จะมุ่งไปเรื่อยๆครับจนได้ไประดับประเทศครับ
รู้สึกดีใจมากครับที่ได้เล่นกับทีมนี้และตอนไปแข่งและได้ถ้วยนะครับยิ่งจะทำให้พวกเราฮึกเหิมมากขึ้นและจะทำให้พวกเราพัฒนาไปสู่ระดับประเทศได้ครับ
ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเป็นมืออาชีพหรือนักบอลอาชีพเนี่ยเราจะต้องทำไงครับ
หนึ่งนะครับต้องตั้งใจซ้อมแล้วก็ทำตามกฎระเบียบวินัยเชื่อฟังโค้ชครับ
ครับ
ส่วนการสนับสนุนขณะนี้ก็มีเพียงผู้ปกครองเท่านั้นที่ช่วยเหลือค่าใช้จ่าย รวมถึงได้ร่วมไม้ร่วมมือนำอุปกรณ์ต่างๆมาสนับสนุนให้ทีมเพื่อให้เด็กๆได้เล่นกีฬาเสริมสร้างสุขภาพและใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะซึ่งทีมก็ยังต้องการผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าหน่วยงานอื่นๆที่พร้อมจะสนับสนุนโดยสามารถติดต่อผ่านมาทาง ThaiPBS นะคะก็จะเป็นตัวกลางในการประสานความช่วยเหลือสร้างฝันให้กับเด็กๆเพื่อนักฟุตบอลอาชีพในอนาคตค่ะ คุณผู้ชมที่สนใจนะคะติดต่อมาได้ทาง ThaiPBS นะคะเราจะเป็นตัวกลางประสานความช่วยเหลือไปยังเด็กๆนะคะ